สวัสดีครับมื้อนี้ก็พี่น้อง เอฟ ซี ช่องอิสานบ้านดงบัง มื้อนี้ก็อยู่ในสวน ก็สิมาทำการ ขยายเชื้อบิวเรียเมทาริเซียม ซึ่งบิวเรียเมทาริเซียมนี่เป็นสารชีวพันธุ์ ใส่กำจัดเพลี้ยหนอนแมลงปากดูด ที่มารบกวน พืชผักของเรา ซึ่งสารตัวนี้เป็นสารชีวพันธุ์ บ่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ผู้ใช้ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งสารชีวพันธุ์ตัวนี้ เมื่อ ทำการ ขยายเชื้อแล้ว ก็สามารถนำไปใช้ได้กับ พืชผักทุกชนิดเพื่อกำจัดเพลี้ยหนอน พวกแมลงปากดูดพวกด้วงต่างๆ เราสามารถที่ใช้ สารชีวพันธุ์ตัวนี้ได้
ออกมานี่
อัตราส่วนในการขยายเชื้อตัวนี้ก็มี แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดตัวนี้ เอ่อเอาใส่อยู่ สองร้อยกรัม น้ำตาล น้ำตาลสี่ขีด ก็ประมาณประมาณครึ่งกิโลก็ได้พี่น้องครึ่งกิโล แล้วก็ หัวเชื้อ เอ่อบิวเรียเมทาริเซียม ใส่อยู่ประมาณ อ่า สองร้อยกรัม สองร้อยเออใส่ประมาณสองสามช้อนโต๊ะ พี่น้องสามช้อนโต๊ะ ขอโทษสามช้อนโต๊ะ ในการขยายเชื้อเทื่อนึง ซึ่งเมื่อขยายเชื้อตัวนี้แล้วเราก็สามารถ ขยายไส้ ไปตลอด อ่า เมื่อเราใส่ไปแล้วมันใกล้ใกล้จะเบิดเราก็ทำการขยายเชื้อ ขยายเชื้อตัวนี้ไว้อีกคือหมายความว่าเอาเชื้อที่เราขยายนั่น เอาไว้ ที่ว่าเอาไว้แก้วนึงแก้วใหญ่ๆ ประมาณประมาณประมาณว่าห้าสิบซีซี เอ่อเมื่อเรามาใส่แป้งข้าวโพดตัวนี้ แล้วก็น้ำตาล
ตัวอย่างมายาอันนี้ไว้ด้วย
ต้มในน้ำเดือด อืม ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเราก็เอาหัวเชื้อที่เราขยายที่เราเหลือไว้หั่นมาขยายต่อเพื่อใช้งานต่อๆไปได้อีก ก็บ่ต้องจำเป็นว่าจะต้อง
แต่ยัง
อ่าไปซื้อ เชื้อตัวนี้มาอีก
อู้ตรงไม่ออก
เชื้อตัวนี้มาใหม่เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน
ต้องไป เอาไว้เกียร์ต้อง
อันต่อพี่น้อง
ไปยังอ่ะ
อ่าเดี๋ยววิธีการวิธีการทำก็เดี๋ยวสิ
เออปี
อ่า สาธิตให้เบิ่ง เมื่อต้มน้ำในหม้อให้เดือดจำนวนห้าลิตรแล้ว ก็ละลายแป้งข้าวโพด อ่าใส่ในหม้อ แล้วก็ มาเทใส่ในหม้อน้ำเดือดนี่ แล้วก็ค่อยๆคน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเท ค่อยๆเทค่อยๆเทแล้วก็คนคนไปนำ คนไปนำเรื่อยๆเพื่อว่าบ่ให้แป้ง ข้นเหนียว ติดหม้ออันเถอะเพื่อว่าให้แตกโต ถ้าว่าคนจังซี่มันมันจะเป็นก้อนนะพี่น้องข้นเหนียว ติดหม้ออันเถอะเพื่อว่าให้แตกโต ถ้าว่าคนจังซี่มันมันจะเป็นก้อนนะพี่น้อง แป้งมันจะเป็นก้อนเราก็ค่อยๆเทลงไป คนลงไป คนจนกว่าแป้งมันรู้สึกว่าแป้งมันจะสุกแล้ว ตอนนี้เขาก็เติมน้ำไส้น้ำตาลทรายแดงเข้าไปประมาณ อ่า ตอนนี้เราเติมน้ำตาลลงไปเลยพี่น้องเติมน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายแดงซึ่งน้ำตาลทรายแดงนี่ก็เป็นอาหารของเชื้อ ใส่เพื่อเป็นอาหารของเชื้อ เมื่อ น้ำตาลกับแป้งข้าวโพด ละลายไปแล้วพี่น้องละลายเข้ากันดีแล้วก็ มันเดือดแล้วสุกแล้วแป้งสุกแล้ว ก็ยกตั้งไว้ออกมาให้เย็นประมาณ หกถึงแปดชั่วโมง ค่อยมาเติมเชื้อค่อยมาเติมเชื้อลงไป ประมาณสามช้อนแกง สามช้อนแกงจากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วัน ก็ นำไปใส่ได้ฉีดพ่นอัตราส่วนห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรพี่น้อง ปราบเพี้ยหนอนแมลงปากดูด เอ่อ เมื่อแมลงพวกนี้ได้รับเชื้อเอ่อได้รับสารตัวนี้เข้าไปแล้ว จะตายภายใน สองถึงสาม วัน เพราะว่าเชื้อบิวเรียเมทาลิเซียมตัวนี้จะเข้าไปสร้างใยในอ่า ในแมลงพวกนั้นสร้างใยทำให้แมลงพวกนั้น เอ่อตายภายใน สองถึงสาม มื้อ อ่าแมลงเป็นมัมมี่ว่าซั่นเถาะพี่น้องแมลงเป็นมัมมี่คล้ายๆว่าเป็นมัมมี่ เขาจะตายในลักษณะนั้น อ่าซึ่งซึ่งสารชีวพันธุ์ตัวนี้จะบ่เป็นอันตรายต่อ อ่าคน สัตว์เลี้ยง อ่าหรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆบ่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนั่นเถอะ เพราะว่าโครงสร้างโครงสร้างของของของสัตว์เหล่านั้น มันมันแตกต่างกันกับโครงสร้างของพวกแมลง ซึ่งสารสารบิวเรียเมทาไลเซียมตัวนี้ใช้เฉพาะ อ่า กำจัดแมลง ต่างๆพวกเพลี้ยแล้วก็หนอน ด้วง รับรองว่าได้ผลแน่นอนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเมื่อ มีวิธีการ การขยายเชื้ออย่างนี้ก็จะมา สาธิตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีต่อไป บ๊ายบาย